อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อินก็จะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อคัมภีร์ธาตุบรรจบนะคะ อันนี้อินบอกไว้ก่อนเลยว่าอินไม่ได้เรียงตามคัมภีร์นะ ก็เอาตามสะดวกที่อินเตรียมเนื้อหาละกันนะคะ ธาตุบรรจบก็คือคัมภีร์ที่ว่าด้วยระบบ โรคในทางเดินอาหารนะคะ สาเหตุมีอะไรบ้างก็มีสามข้อง่ายๆนะคะ ข้อแรกก็คือไข้พิษ เป็นไข้พิษจัดตกถึงสันนิบาตนะคะ อันที่สองคือทานอาหารแปลกหรือเกินกำลังธาตุที่จะย่อยได้ เช่น สมมุติว่าเราไม่เคยกินพวกแหนม พวกของหมักดองเนี้ย ไปกินก็ทำให้เกิด ภาวะไม่สบายท้อง แล้วเกิดเป็นโรคตามคัมภีร์ธาตุบรรจบได้นะคะ หรือสามเกิดมหาภูตรูป นะคะ มาประชุมกันกระทำโทษโดยทำให้เกิดอาการกำเริบหย่อนพิการตามจักรราศี อันนี้ก็จะมี ต้องไปทบทวนเรื่องจักรราศีนะคะว่า อันไหนกำเริบอันไหนหย่อนอันไหนพิการนะคะธาตุ ก็สี่ธาตุกำเริบหย่อนพิการคูณไปด้วยสามก็เป็นสิบสองจักรราศีพอดีเนาะ ต่อไปอาการอาการร่วมกันที่มันมีก็คือ อาการแสดงเป็นอาการถ่ายอุจจาระออกมาเป็นสีต่างๆนะคะดำแดงขาวเขียว นะคะออกมาเป็นสีอะไรก็จะบ่งบอกถึงความเป็นธาตุนั้นนะคะปัญหาที่เกิดจากธาตุนั้น แล้วก็ลักษณะของอุจจาระที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเหมือน มูลแมวมูลไก่มูลเต่าอันนี้คำตามหนังสือนะก็คือขี้แมวขี้ไก่ขี้เต่านั่นแหละแล้วก็ลักษณะอาจจะเป็นทั้งเนื้อหยาบก็ได้หรือเนื้อละเอียดก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่า สภาวะข้างในเราเป็นยังไงนะคะ อ่าต่อมามาดูอาการจำเพาะที่บ่งบอกถึงกองธาตุบ้างนะคะ อันแรกกองปัทวีนะคะกองปัทวีเนี่ย เวลาในโจทย์เวลาข้อสอบให้โจทย์มาค่ะเขาจะไม่ได้บอกว่าถ่ายอุจจาระเป็นสีดำนะคะเพราะถ้าเกิดพูดถึงสีดำปุ๊บเราก็จะเลยว่าเฮ้ยนี่กองปัทวีเพราะฉะนั้นโจทย์เขาจะซ่อนตรงนี้เขาจะบอกอาการแค่ว่าอ่าคนไข้มีอาการเจ็บท้องเสียดแทงเป็นป้างช้ำเล็บมือเล็บเท้าเขียวกินไม่ได้ นะคะสังเกตเลยอาการอาการปัทวีของปัทวีเนี่ยคือ คืออาการที่ที่สุดแล้วอะค่ะส่วนใหญ่จะมีอาการกินไม่ได้และมือมือเท้าจะเขียว อันนี้เป็นอาการของปัทวีเนาะต่อไปกองอาโปอาโป เวลาถ่ายมาเป็นสีแดงนะคะ สีแดงก็คือ อย่างที่บอกอะค่ะเขาก็ไม่บอกมาหรอกว่า คนไข้ถ่ายเป็นสีแดงนะเพราะมันง่ายไปไงนึกออกปะข้อสอบออกมา ให้อาการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาแล้วบอกถ่ายเป็นสีแดงปุ๊บจบเลยเราก็รู้เลยว่าเป็นอาโปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องต้องรู้ก็คือว่าอาการของอาโปมีอะไรบ้างนะอาการของอาโปธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดอาการลงท้องแปลเป็นกร่อนนะคะ คือลงท้องน่ะเป็นอาการแน่ๆของอาโป ถ้าเราลองไปสังเกตดูในหลายๆคัมภีร์อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาโชหรืออะไรก็ตามที่มีอาการแยกตามกองธาตุอะ อาโปจะทำให้เกิดการลงท้องนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วจะมีอาการผอมแห้งเจ็บอกร้อนหน้าตา ขัดขับถ่าย ขัดขับถ่ายก็คือ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะไม่สะดวกนะคะ อันนี้คืออาการของกองอาโป ต่อไปกองวายโยก็เหมือนกัน กองวายโยเนี่ยก็ เขาก็ไม่บอกนะว่าถ่ายออกมาเป็นสีขาว เขาก็จะบอกว่ามีอาการเมื่อยนะ มีอาเจียนลมเปล่าตาพร่าเมื่อยสันหลังหนักหน้าตา พวกอาการเมื่อยเมื่อย พวกอาการแบบขึ้นเห็นอาเจียน พวกนี้จะเป็นอาการของลม ก็สังเกตได้เลยว่ามันคือ วายโยแน่ๆนะคะ แล้วก็ส่วนต่อไป กองสุดท้ายคือกองเตโช เตโชก็จะคือ ถ่ายมาเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งนี้เขาก็ไม่บอกเหมือนกันนั่นแหละ ใครจะไปบอก บอกก็ง่ายไปดิใช่ป่ะ เออ เดี๋ยวจะแบบทำเสร็จเร็วเกินไปไม่ได้ ก็อาการเตโชเด่นๆก็คืออาการร้อนนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะเป็นอาการร้อนจากปลายมือปลายเท้านะคะ ปวดดุดปลาดุกยอก ปลาดุกยอกมันไม่ได้ปวดแบบปวดเฉยๆ มันปวดแบบร้อนๆอ่ะ เออ อันนี้ไปถามเขามานะไม่เคยโดนเองเหมือนกัน แล้วก็มีอาการผื่นขึ้นตกเป็นเลือดเป็นหนองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะสำคัญของ เอ่อการเกิดความผิดปกติกับกองธาตุต่างๆนะคะ ตรงเนี้ยโจทย์เขาก็จะให้มาอย่างที่บอกอะค่ะว่าให้มาอาการ คนไข้ชายอายุ สามสิบแปด ปี มีอาการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาก็จะไล่มาให้เรา ซึ่งแน่นอนเขาไม่บอกว่าสีอุจจาระเป็นอะไร เพราะมันจะง่ายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำอาการพวกนี้ให้ดี อืม ต่อมาพอ เรื่องสีแล้วเรามาดูเรื่องกลิ่นบ้าง เพราะคัมภีร์นี้ว่าถึงเรื่องกลิ่นนะคะ เรื่องกลิ่นก็คืออาสาธิยะอุจจาระคันธรธาตุนะคะ กลิ่นผิดปกติมีมีผิดปกติกี่แบบ คือปกติเวลาเราถ่ายอะค่ะ มันก็เหม็นอยู่แล้วถูกป่ะ ไม่มีใครถ่ายออกมาหอมใช่ไหม แต่ว่าความผิดปกติเนี่ย คือผิดปกติจากที่เคยเป็น สมมุติเดิมกลิ่นแบบ กลิ่นตุยตุยอะ มันอาจจะแบบกลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นเหมือนแบบ บางคนบอกว่ากลิ่นแบบมีตัวอะไรตายอยู่ในนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนกัน ก็คือเราก็มาแยกกลิ่นตามกองเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดกับกองปฐวีเนี่ย จะเกิดการละคนด้วยวัฏอัจฉินะนะคะ อาการปฐวีก็คือลง ลง ลงอวัยวะของร่างกายแล้วอะก็จะมีอาการบวมมือบนเท้าบวมร่างกายนะ กลิ่นเนี่ยกลิ่นศพ ก็คือที่เขาบอกว่าตัวอะไรตายอยู่ในนั้นนั่นแหละ ก็คงน่าจะเป็นกลิ่นของกองปฐวีนะ ต่อไปกองอาโปก็คือตัวนี้ก็จะคือระคนด้วยอามะอาชินะนะคะ อาโปอามะ อันนี้จำง่ายๆเนาะ อาโปก็คือเป็นธาตุน้ำถูกปะ ก็จะมีอาการแบบน้ำน้ำอะ น้ำลายไหล ขัดขับถ่ายเจ็บอกนะคะ อาโปก็คือมีกลิ่นเหมือนปลาเน่า อันนี้อาจจะเหมือนแบบเวลาเราท้องเสียแบบกินอาหารทะเลแล้วท้องเสียอย่างเงี้ยกินแบบปลาเน่ากินประมาณนั้นนะคะ ต่อไปกองวายโย กองวายโยเนี่ยจะละคนด้วยวิวัฒะ อาชินะนะคะ ตัวนี้อาการลมก็เหมือนกัน ก็จะมีอาการเสียดแทงคันจมูกเมื่อย สังเกตเลยอาการลมอะกองลมจะเมื่อยเมื่อยล้าๆนะคะ ตัวนี้ก็กลิ่นข้าวบูดนะคะ เขาก็ไม่น่าจะบอกกลิ่นมาเหมือนกันนะ เขาเขาก็จะแบบให้อาการมาเหมือนกันนะคะ บอกกลิ่นเดี๋ยวง่ายไปเนาะ ต่อไปตัวสุดท้ายกองเตโชนะคะ กองเตโชก็เราคนด้วย มาละอาชินะนะคะ เตโชคือความร้อนถูกป่ะ ความร้อนทำให้เกิดอะไร ก็ทำให้เกิดปากคอแห้งนะคะ เกิดร้อนมากไงก็เหงื่อไหลหยดย้อย กลิ่นก็กลิ่นเป็นหญ้าเน่านะคะ อันนี้ก็ง่ายๆ ต่อไปไปดูเรื่อง อาสาธิยโรคบ้าง อาสาธิยโรคก็คือโรคที่รักษายากเนี่ย เขาก็พูดถึงว่ามันแบ่งได้สามจำพวก คืออันแรกคืออาสาธิยโบราณชวน โบราณก็คือนึกเวลาเรานึกถึงคำว่าโบราณนี่คือเก่าแก่ใช่ป่ะ ก็คือเกิดอันเนี้ยอาสาธิยโบราณชวนคือเกิดจากความเสื่อมของร่างกาย หรืออาจจะคืออาจจะไม่จำเป็นต้องแก่นะ แต่ถ้าเกิดเราใช้งานร่างกายโดยไม่ดูแลเลยอะความเสื่อมมันก็มาเร็วถูกไหม ต่อไปอาสาธิยมรณันติกชวน อันนี้คือมรณันน่ะคือมรณาตายนั่นเองนะคะ ตกต้นไม้อุบัติเหตุถูกทุบถูกตืบอะไรพวกนี้จะเป็นมรณันติกชวนนะคะ อันที่สามอาสาธิยะอาสาธิยะอชินชวน อาสาธิยะอชินชวนเนี่ยเกิดจากสาเหตุสองอย่าง คือเกิดจากอชินโรค คือ เอ่อเวลาไม่สบายแล้วกินยาไม่ถูกกับโรค หรือให้ กำลังยาไม่ถึงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสาเหตุก็คืออชินธาตุ ก็คือกินอาหารแสลงธาตุ อย่างของไทยเราเนี่ยจะบอกว่ามีอาหารแสลงนู่นนี่นั่นนะคะ ห้ามกินนั่นห้ามกินนี่ ถ้าเรากินเข้าไปเกิดอะไรขึ้น ถ้ายังเด็กมันก็ไม่เท่าไหร่ร่างกายมันยังย่อยได้ยังจัดการได้ใช่ปะ แต่พอเริ่มโตเริ่มแก่เนี่ย ระบบการย่อยมันไม่ดีเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลี่ยงๆนะ โดยคือเวลาปกติกินได้ แต่เวลาที่เราแบบไม่สบายต้องกินยาอะไรเงี้ย ก็ เอ่อดูแลเรื่องอาหารแสลงนิดนึงจะได้หายไวขึ้นเนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูเรื่องยาที่ใช้บ้างนะคะ ยาที่ใช้ในคัมภีร์นี้มีสี่ตัวนะคะ ตัวแรก คือพรหมพักนะคะ ตัวที่สองคือมหาพรหมพัก ตัวที่สามคือ มหิทธิมหาพรหมพักนะคะ ตัวที่ตัวที่สี่ก็คืออัสดาธิวัค ยาแต่ละตัวเนี่ยใช้ต่างกันนะ ต่างกันยังไงก็มาดูกันนะคะ ตัวแรกพรหมพัก สรรพคุณเขาบอกว่าใช้แก้ท้องเสียปวดท้องขับลมนะคะ เราก็ดูสรรพคุณเป็นหลักแล้วก็เลือกใช้ตามวิจารณญาณของหมอนะคะ ยาพรหมพักอันนี้คัมภีร์นี้ง่ายตรงที่ ตัวยาเด่นของสามตำรับแรกเนี่ยเหมือนกันนะคะ คือจริงๆมันจริงๆตำรับมันไม่ได้เหมือนเป๊ะหรอกแต่ว่าอินเลือกเอามาที่จำง่ายละกันจะได้เป็นลดเวลาจำไปเนาะ ก็ตัวแรกพรหมพักก็คือยางสลัดไดยี่สิบส่วน ยาดำตีกระตุก และตัวยาอื่นๆ คำนี้หายไม่ได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็น อ่ะ ทั้งตำรับมีแค่ห้าตัวเองเหรอ แล้วเวลาเขียนนะคะ อินเขียนอย่างเงี้ย ตีกระตุกอย่างเงี้ย แต่เวลาไปเขียนในข้อสอบตีกระตุกอ่ะ ต้องแยกออกมานะคะ ตีกระตุกมีอะไรบ้าง เนาะอ่ะเขียนลงไป ก็วิธีทำนะคะยาสามตำรับแรกเนี่ยวิธีทำคือบดผงพอบดเป็นผงเสร็จปุ๊บ อ่าตัวพรหมพักบอกว่าให้ใช้น้ำเปลือกเปลือกมะรุมต้มเป็นกระสายยาปั้นเม็ดนะคะกระสายยาปั้นเม็ดคือเอามาพรมๆให้มันชื้นๆแล้วปั้นเม็ดได้ นะคะไม่ใช่เอาไปละลายแล้วกินนะ ก็วิธีกินก็คือเหมือนกันครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น อันนี้คือวิธีกินของยาสามตัวแรกนะคะตัวที่สองมามหาพรหมพักนะคะมหาพรหมพักก็จะมีตัวอื่นต่างกันนะคะแต่ตัวที่ให้จำก็คือยางสลัดไดเปลี่ยนจากยี่สิบเป็นยี่สิบสี่ส่วนนี่ ตัวพรหมพักมันยี่สิบใช่ป่ะ อันนี้พอมันเป็นมหาพรหมพักมันก็เป็นยี่สิบสี่ส่วนส่วนยาดำตีกระตุกยังคงเดิมและตัวยาอื่นๆอันนี้คงเดิมนะคะหรือถ้าใครบ้าพลังท่องเก่งก็ไปท่องทำตำรับอันนี้ไม่ว่ากันแต่อันนี้สำหรับแบบ shortcut นะคะสำหรับไว้ทบทวนเนาะวิธีทำก็เหมือนกันค่ะบดผงแต่ตัวนี้เนี่ย ใช้น้ำใช้น้ำโสรสเบญจกูลเป็นกระสายปั้นเม็ดน้ำโสรสเบญจกูลก็ไปทบทวนเอาเลยนะสิบหก แปด หก สี่ สองนะคะ เริ่มจากตรงไหนก็ใช้ใช้แก้กองธาตุไหนก็ไปเริ่มนับสิบหกตรงนั้นนะคะแล้วก็ไล่เวียนไป วิธีกินก็คือครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นเหมือนกัน นะคะอันนี้วิธีกินตายตัวสรรพคุณเขาบอกว่าใช้แก้อุจจาระธาตุ ไม่ปกตินะคะ ต่อมาตัวที่สามยามหิทธิมหาพรหมพักนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวเหมือนกันอินเอามาให้จำง่ายๆเนาะก็มียางสลัดไดสามสิบสองส่วนยาดำตีกระตุกและตัวยาอื่นๆนะคะวิธีก็คือบดผงนะคะอันนี้พิมพ์ผิดบดผง ใช้เบญจกูลเป็นกระสายยาปั้นเม็ดนะคะเบญจกูลคืออะไรคะดีชาสะเจขิงเนาะก็เอามาเป็นกระสายยาปั้นเม็ดเนาะแล้วก็วิธีทานก็เหมือนกันครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะสรรพคุณแก้ท้องเสียแก้โรคธาตุผิดปกตินะคะอันนี้คือสามตัวที่มี ตัวช่วยจำเหมือนกันต่อไปตัวสุดท้ายเป็นยาชื่ออัสดาทิวัก <coughs> ตัวนี้จะเป็นตีสมอมีอะไรบ้างอ่ะไปเปิดดูนะแล้วก็มียาดำเทียนดำและตัวยาอื่นๆวิธีทำตัวนี้คือเอาฝักราชพฤกษ์อะค่ะ สิบฝักมาขยำเอาน้ำคือเอาเอาขยำเอาน้ำเหมือนเออเหมือนเราทำมะขามเปียกอะ ขยำขยำขยำแล้วเอาน้ำนั่นนะคะมาต้มกับตัวยาอื่นๆในตำรับนะคะวิธีทาวิธีทานก็คือครั้งละสองช้อนโต๊ะก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ ตัวนี้ก็ สรรพคุณแก้จุกเสียด อาเจียนปวดท้องกินไม่ได้แล้วก็ใช้รักษา โรคริดสีดวงทวารนะคะก็ตำรับไหนจะใช้ยังไงก็อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของหมอเนาะก็เลือกให้ถูกนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยการใช้งานเนี่ยต้องเขียนให้ชัดเจนว่ากินยังไงกินเมื่อไหร่นะคะปริมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย นะก็อันนี้ก็โอเคจบแล้วสำหรับคัมภีร์ธาตุบรรจบถ้าสงสัยตรงไหนก็โพสต์ถามไว้นะคะหรืออีเมลมาถาม นะคะก็เดี๋ยวให้ลิงก์อีเมลไว้ก็โอเคขอให้โชคดีกับ การเตรียมตัวสอบค่ะขอบคุณค่ะ